ที่สุดแล้วเนี่ยคุณเอสกลเนี่ยตอบไม่ไหวแล้ว
ตอบไม่ไหวแล้ว
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคุณสุวิจักรนาควัชรชัยก็บอกนะฮะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นการทำหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องนะครับบอกว่าถ้าเกิดตัวเองได้รับรายงานอย่างรวดเร็วเนี่ยตัวเองจะสั่งให้รถพยาบาลฉุกเฉินที่ประจำอยู่ออกไปส่งคุณสกลที่โรงพยาบาลทันทีนะครับแล้วก็ประเด็นนี้ได้มีการตำหนิเจ้าหน้าที่สภาไปแล้วและรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณสุวิจักรบอกว่า กรณีที่แพทย์พยาบาลและรถฉุกเฉินมาประจำอยู่ที่อาคารรัฐสภาในช่วงที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นสิ่งที่สำนักงานเลขาธิการสภาเนี่ยได้ทำหนังสือเป็นความตกลงกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็โรงพยาบาลอื่นที่มีความพร้อมนะครับ โดยข้อตกลงเนี่ยก็ระบุ เบื้องต้นว่าให้ความดูแลรักษาพยาบาลอำนวยความสะดวกในการนำส่งโรงพยาบาล บุคลากรสภาซึ่งก็หมายถึงสสสวที่ปรึกษาผู้ชำนาญการข้าราชการลูกจ้างรวมถึงสื่อมวลชนประจำรัฐสภาด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นการขอความร่วมมือนะฮะ แล้วหลังจากนี้ไปก็บอกว่าจะมีการหารือกับทางโรงพยาบาลพระมงกุฎในการปรับแผนเบื้องต้นจะให้มีการส่งทีมแพทย์และรถพยาบาลจำนวน2ชุดมาประจำเลย
อืม
2ชุดเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเกิดกรณีซ้ำซ้อนกันเนี่ยจะได้ทันท่วงที
อืม
แม่ หลบจริง
มันต้องสองชุดเลยเหรอ
ช้าไปหน่อย ช้าไปหน่อย
คือย้อนกลับไปเนี่ยมันก็ไม่เคยมีเกิดซ้ำซ้อนนะ
ครับ
อืม
มันก็ไม่เคยมีนะ
อืม
นี่นะฮะแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้อันนี้เพื่อนๆนักข่าวสื่อมวลชนเขาก็บอกแต่ก็ยังมีรายการทีวีนะฮะบางรายการไปวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้ว่าคล้ายๆกับเป็นดราม่า
อืม
นะฮะเพื่อต้องการจะคือโยงมาด่านักการเมืองนะฮะรายการนั้นอยู่ในสถานีของ <coughs> ลูกชายของคุณทักษิณก็คือ Voice TV
ครับ
มีรายการ Wake Up Thailand นะครับ ก็มี หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลจัดมีนายชูวัฒน์ฤกษ์สิริสุขนะฮะคนนี้เป็นบก.เว็บไซต์ประชาไทยมีนายสิโรจน์คล้ามไพบูลย์นะครับที่บอกว่าเป็นนักวิชาการอิสระ
นั่นก็เลยกลายเป็นประเด็น ประเด็นนั้นน่าสนใจนะประเด็นคือแต่ผมไม่
3 คนจัด นะครับเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนนะฮะที่เขาจัดแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับ
ถึงว่าผมไม่เชื่อว่าใครจะไร้มนุษยธรรมแบบนั้น หมายถึงว่าตัวนักการเมืองหรือตัวผู้บริหารระดับสูงที่เป็นผู้ทรงเกียรติเลือกตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่เข้าใจประเด็นแบบนี้ประเด็นแบบนี้กับชาวบ้านก็ทำกันไม่ได้อยู่แล้วชาวบ้านคนธรรมดาก็รู้สึกยอมไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ปัญหาของการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยซึ่งเป็นปัญหาคลาสสิกที่เกิดเสมอเช่นเวลาคุณไปหาหมอคุยนานเกินไป รักษาไม่รักษาสักที อะไรอย่างเงี้ยฮะคือโดนหมอกับคนไข้เนี่ยโดนทะเลาะกันเยอะแต่ ก็ดีนะฮะเรื่องนี้ไม่ดราม่ามากเกินไปแต่ถามว่าหมออยู่ในที่นั่นหรือไม่
อืม
อยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
คุณหมอ พยาบาลอยู่ในที่นั่นอยู่แล้วทำไมจะต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ว่าประธานสภาเขาชี้แจงเรื่องนี้เขาบอกว่า ไม่มีนโยบายที่ไม่ให้รถพยาบาลออกไป
ใช่ครับ
จากรัฐสภาซึ่งจริงๆสามารถนำรถออกไปได้แล้วก็ให้รถพยาบาลคันใหม่เข้ามาแทนก็ได้ ไม่ได้มีอะไรห้ามอยู่
ครับคือพยาบาลและ บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องวินิจฉัยก่อนที่จะนำส่ง
อืม
ใช่ไหมเขาวินิจฉัยขั้นต้นมีหมออยู่ที่นั่นอยู่แล้วเขาก็ต้องใช้เวลาวินิจฉัยแต่เวลาเนี่ยมันสัมผัสไงฮะ มันไม่ทันใจกับเพื่อนมิตรที่อยู่ตรงนั้นซึ่งเป็นห่วงอาการ
อ๋อ ซึ่งเขาอาจจะมองว่านี่อาการแบบรุนแรง
ครับซึ่ง
อ๋อ
มันบอกไม่ถูกหรอกเรื่องนี้ใครผิดใครถูก
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ เห็นใจอ่ะคนเพื่อนที่กำลังจะไม่รู้จะเป็นอะไรเนี่ยก็อยากให้ส่งโรงพยาบาล
ครับ
ไม่ทันใจช้าไอ้ช้าเร็วเนี่ยมันเป็นเรื่องสำหรับหมอเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ช้าหรอกใช่ไหมแต่สำหรับคนไข้แล้วมันช้าผมไม่
คนที่พูดนี่คือนายชูวัฒน์
ครับ
อืม
นายชูวัฒน์ฤกษ์สิริสุขนะครับอีกคนหนึ่งใส่แว่นนั้นก็คือนายศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะฮะนายชูวัฒน์ก็พูดถูกนะฮะว่าไม่เชื่อว่านักการเมืองผู้บริหารระดับสูงหรือผู้ทรงเกียรติจะไร้มนุษยธรรมนะฮะ ก็เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ใช่
นะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับนักการเมืองไปสั่งห้ามอะไรไม่ใช่
ครับ
ก็ถูกแล้วนะครับแต่ว่านายชูวัฒน์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมีผู้ช่วยพยาบาลมีหมออยู่แล้วจะส่งโรงพยาบาลทำไมนะฮะ
อืม
ก็เข้าใจว่าเขาต้องมีการประเมินแต่มันไม่ทันใจ เพื่อนๆนักข่าวนะฮะซึ่งความจริงอันนี้ผิด
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ทันใจเพื่อนๆนักข่าวนะฮะมันไม่ทันกับอาการที่คุณสกลเป็นอยู่
อืม
ใช่ไหมคือถามถามถามก็ถูกแล้วล่ะก็จะประเมินก็ประเมินไปแต่ว่าตอนนั้นมันเห็นชัดเจนแล้วนะฮะว่าคุณสกลตาลอยแล้ว
ครับ
อืม
มือหงิกแล้ว
ใช่
นะฮะคือเนื้อตัวเนี่ยเหมือนกับไม่มีเลือดแล้วมันไม่ใช่ไม่ทันใจเพื่อนๆนักข่าวนะมันไม่ทันกับเหตุการณ์อาการของคนไข้
อืม
นะคุณชูวัฒน์เนี่ยพูดไม่ถูกนะฮะแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ดีฮะมันไม่ดราม่ามากเกินไปนะฮะ แต่ว่า แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของปัญหาที่มักจะมีปัญหากันระหว่างหมอกับคนไข้
ครับ
ครับ
ก็ไปพูดถึงนู่นเลยนะฮะแล้วคุณชูวัฒน์ก็บอกว่าเนี่ยเหตุผลที่รถพยาบาลต้องเผื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ทรงเกียรติก็คือการสื่อสารอย่างนี้มันเป็นปัญหานะฮะคือกำลังจะบอกว่า คำพูดที่ออกมาเนี่ยมันมีการเข้าใจผิดมีปัญหาเรื่องการสื่อสารคลาดเคลื่อนหรือเปล่า
อืม
แล้วก็นายศิโรตม์ก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องดราม่าเพื่อด่านักการเมือง
โอ้โห
นี่แหละฮะ อันนี้เป็นเรื่องดราม่าเพื่อด่านักการเมืองความจริงไม่ใช่
ครับ
นะฮะความจริงเนี่ยผู้ช่วยพยาบาลเป็นคนบอกกับนักข่าวนะที่พาคุณสกลไปบอกว่ารถเนี่ยออกไม่ได้
ครับ อืม
ก็เลยเรียกรถอีกคันหนึ่งมารถออกไม่ได้เพราะ มันกลัวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนเอาออกไปแล้วเดี๋ยวเกิดนักการเมืองเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีรถแล้วตัวเองจะโดนด่านะฮะมันไม่ใช่อยู่ๆไม่มีใครพูดซะเมื่อไหร่ แล้วจะไปด่ามันมีคนพูดจริงๆ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ คือทั้งสองคนนี้เนี่ยจัดรายการเนี่ย ไม่ได้ไปดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ไม่ดูผอ.โรงพยาบาลพระมงกุฎเวลาท่านแถลงเนี่ยท่านยังบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านจะไปสอบ ใช่ไหมฮะท่านยังไม่ฟันธงด้วยซ้ำไปท่านบอกท่านจะไปสอบถ้าเกิดมันเหตุการณ์แบบนั้นไปพูดแบบนั้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับกัน
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่ฮะแล้วมันไม่ใช่เรื่องดราม่าที่จะไปด่านักการเมืองเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครไปตำหนินักการเมือง
ไม่มีเลย
สสสวหรือประธานคุณสมศักดิ์เกียรติสุนทรก็ไม่มีใครว่าอะไรนะ
ถูกต้อง
ฮะแต่เขาตำหนิเขาติงเนี่ย ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่พยาบาลตอนนั้นว่าทำไมไม่นำคุณเอ๋เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะแล้วที่คุณชัยวัฒน์บอกว่ามีหมอมีพยาบาลอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนี้นะเพราะถ้าไปสอบถามเพื่อนนักข่าวคนอื่นๆเนี่ยที่เขาได้ยินเต็มสองหูก็คือว่ารถคันนั้นมันออกไม่ได้เพราะเขากลัวว่าเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อน
นี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะฮะ มันไม่ใช่ดราม่าไปด่านักการเมืองเขาชมคุณสมศักดิ์ด้วยซ้ำไป
ครับ
ใช่
คุณสมศักดิ์ยังเป็นคนบอกว่าต้องเอาออก
ใช่
คือจัดรายการแล้วก็ไม่ดูนะฮะนี่แหละคือจะจัดรายการทุกอย่างเพื่อมุ่งไปสู่เรื่องการเมืองอย่างเดียว
คือกลัวว่าคนจะมาพูดจาเนี่ยกระทบกระทั่งมาโดนคนในรัฐบาลไง
ปกป้อง
ปกป้องออกมาปกป้องร้อนตัว ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละที่เอาเรื่องนี้เนี่ยมาโยงกับเรื่องการเมืองทั้งที่คนอื่นเนี่ยยังไม่ทันจะโยงเรื่องนี้เลยเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับคุณสุรชัยจันทิมากรหรือว่านางหงาคาราวานเนี่ยก็แต่งกลอนให้กำลังใจคุณสกลด้วยนะฮะ กลอนที่นางหงาแต่งเนี่ยนะครับก็ บอกว่าล้มลงตรงทำเนียบ ยังเสียเปรียบยังต้องสู้ ภาพข่าวเราได้ดูก็เพราะเขาเอามันมา สัตย์ซื่อวิชาชีพที่เร่งรีบและเสาะหาเหงื่อใครไหลเข้าตามิเคยว่าจะบ่นใคร นายกยังเปลี่ยนมือกล้องที่ถือไม่เปลี่ยนไป ชัตเตอร์ยิงยังฉับไวและหัวใจยังชัดเจน ล้มลงตรงทำเนียบกายเย็นเฉียบใครก็เห็นไม่ไหว แล้วใช่พูดเล่นตายหรือเป็นใครสนใจนะฮะ ก็ พูดถึงตัวของคุณสกลที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยจนกระทั่งล้มลง นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยก็ ไม่มีใครช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ไม่มีใครที่มาดูแลนะครับ
ก็แต่งกลอนให้นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักข่าวทั้งหมดแล้วก็
ครับ
ประโยคสุดท้ายก็แบบเสียดสีหน่อย ใช่ไหมฮะว่าทำขนาดนี้นะฮะเพื่อ อาชีพก็ต้องเอาภาพ
ครับ
ครับ
นะฮะจนตัวเป็นอะไรไปนั้นก็ไม่มีใครสนใจ นี่นะฮะ ก็ให้กำลังใจคุณสกลนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้หายวันหายคืนนะครับเราก็จะติดตามข่าวคราวเรื่องนี้ต่อไปนะครับ
ครับ
เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ